สวัสดีค่ะ ชื่อพลินดาใจเย็นค่ะ ชื่อเล่นชื่อนงนะคะ มีปัญหาสุขภาพเรื่องไตค่ะ เป็นไตมาได้1 ปี แล้วก็ตอนนี้ถึงขั้นฟอกไตได้2 เดือนแล้วค่ะ กรดยูริกสูง เหมือนโรคเกาต์จะมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ที่ปวดคือปวดตรงแขน ปวดและบวมด้วยค่ะ ปวดและบวม ก็มาเจอเอโดซี คือพี่เขาแนะนำให้ลองทานดู เพราะว่ามีอาการเพลียจากการฟอกไตค่ะ แล้วคราวนี้พอก็เลยกินเอโดซีไปได้1 อาทิตย์ อาการบวมก็ลดลง แล้วก็อาการปวดก็ลดลงด้วย แล้วก็จากที่เราไปฟอกไต จากที่เราเพลียค่ะ ออกจากห้องไตแล้วเราจะเพลียมาก พอเราดื่มตัวนี้เข้าไปอ่ะ อาการมันก็คือปกติ มันก็สดชื่น เราทำให้เราไม่เพลียไม่อะไรเหมือนคนปกติทั่วไปอะค่ะ
แต่หลังจากทานเอโดซีไปเนี่ย
ไม่ต้องพักอะก็คือทำงานเป็นปกติ ขับรถกลับบ้านไปไหนมาไหนทำได้ปกติเลยค่ะ
คือฟอกไตเสร็จก็เหมือนกับปกติเหมือนแค่ไปนั่งเล่น4
ใช่ค่ะ ใช่
ชั่วโมงแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่เพราะตอนนี้คือคนไข้ที่อยู่ในห้องด้วยกันนะเขาก็ทักแล้วค่ะ
กลับบ้าน อ๋อ
บอกว่าทำไมคุณไม่เหมือนเป็นโรคไตเลย
อ๋อ